สวัสดีค่ะสาวหนองบัวแดงพาเที่ยววันนี้ มาเที่ยวที่ไหนเอ่ยดูสิคะ <laughs> ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเฉลยทีหลัง ภูพระใหญ่ศูนย์กิโล จังหวัดเลย ห้าสิบนะคะ อบตปากตม นี่ค่ะ สถานที่เที่ยวแห่งใหม่ของประเทศไทยนะคะ ยังไม่เปิดเป็นทางการ เรามาเห็นก่อนเพื่อนเลย นี่คือพระใหญ่นะคะ หันหน้าไปทางประเทศลาวนะคะ หันหน้าไปทางประเทศลาว
ตอนนี้ไม่รับบัตรคิวนะครับมีรองเท้าเดินในกระจกนะครับผมต้องขับกันลื่นเพราะว่า
คือว่ารับบัตรคิวซะดอก
บัตรคิวนี้เพราะว่ามีทัวร์มาคนที่เยอะแล้วก็ไปแจกบัตรคิวนะครับห้าสิบท่านครับผมนี่ซื้อรองเท้าเลย
เขาได้ซื้อให้ไปส่วนตัวเลยบ่
ครับผมซื้อแล้วกลับบ้านเลย
พูดเท่าใดก็
คู่ละสามสิบบาทนะครับ
ต้องบังคับไปใส่รองเท้านี่ว่าเถอะ
ครับผมสองคู่นะครับ
บ่ใส่รองเท้าบ่ให้เขาเดิน
เพราะว่าการกระจกเป็นรอยขีดข่วนนะครับ ข้างในเพราะว่ารองเท้าเราเหยียบหินเหยียบทรายเหยียบดินมานะครับ
สองคู่สอง
ครับผม
นี่สีเดียวบ่
ครับผมสีเดียวครับ
ว่า มีสองสี
ข้างในมันลื่นนะครับการกระจกเป็นรอยขีดข่วนตังทอนด้วยนะครับ ครับผม
ต้องใส่รองเท้าก่อนค่อยเดินได้นะคะ
เรียกเอาเรียกว่าเขาเก็บ
อืม นี่ค่ะ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยพระใหญ่นะคะ พระพุทธนวมินทรมงคล โอ้ยสวยงามมากค่ะ สวยงามมากนะคะ เราต้องเข้าไปสักการะบูชาก่อนนะคะ สักการะบูชาก่อนถอดรองเท้าก่อนนะคะ แล้วค่อยมาทำการถ่าย ทำต่อนะคะ ดูความสวยงามนะคะ อย่าลืมนะคะ มาที่ อำเภอเชียงคานนะคะ สกายวอล์กนะคะ จะหันหน้าไปทางนี้นะคะ ประเทศลาว เดี๋ยวไปไหว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาทำต่อ อ่าตอนนี้เราก็จะเดินแล้วนะคะ เข้าไปที่สกายวอล์ก แห่งใหม่ของเมืองไทยนะคะ ไม่เป็นไรเข้าไป
ไลฟ์เข้าไปเธอ
ถ้าไม่เดินก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่เข้าไปจะถ่ายให้
ก็ถ่ายรูปอยู่หน้าสกายวอล์กนะครับเด็กมันซนมันดื้อเนาะ
เป็นนักท่องเที่ยวจะถ่ายให้
ขอเธอเอาตรงนั้นนะเธอ
ควบคุมไม่ไหวนะครับถ้าเดินเข้าในสกายวอล์ก
อืมไป อันนี้แม่น้ำโขงเหรอ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้เดินสกายวอล์กหรือยังไม่
นี่แม่น้ำเหือง
อืม
ตัดสินใจนะครับไหว้พระเสร็จ
นี่แม่น้ำโขงอันนี้แม่น้ำเหือง
มาติดต่อรองเท้าจากคณะกรรมการของเรา
แม่น้ำเหลืองเหรอ
แม่น้ำเหือง
นะครับ
แม่น้ำเหือง
หอหีบ เออหอหีบ
หลังจากนั้นก็ได้รองเท้าไปแล้วไปนั่งสวมทับอยู่ใกล้ๆทางเข้านะครับรองเท้าไม่ต้องถอดนะ
อ๋อ อันนี้แม่น้ำเหืองนะคะ
ต้นกำเนิดอยู่บ้านร่มเกล้า
ครับสวมทับเข้าไปเลยนะครับ
ต้นกำเนิดอยู่บ้านร่มเกล้า
ถ้ามีอาหารน้ำดื่มเครื่องดื่มต่างๆนะครับเก็บเอาไว้ข้างนอกก่อนนะครับวางไว้จุดใดจุดหนึ่งก่อน
เนาะแม่น้ำเหืองมาบรรจบกับแม่น้ำโขงอยู่ตรงนี้นะคะ
ไหลผ่านอำเภอด่านซ้ายอำเภอภูเรือ
ไหลผ่านอำเภอด่านซ้ายอำเภอภูเรือนะคะ
เดินออกมาแล้วก็สามารถเอากลับบ้านได้นะครับสำหรับรองเท้านะครับเอาไว้เป็นที่ระลึกหรือเอาไว้
มาบรรจบแม่น้ำโขงที่บ้านท่าดีหมีอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย
มาบริการวันถัดไปหรือวันครั้งหน้าก็ยังได้นะครับ
มาบรรจบที่ท่าดีหมีนะคะอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ อืม
ปากของเหือง
เสียว <laughs> ดู ดูข้างล่างนะคะเสียวไหม แต่มันเป็นเหล็กมันก็ไม่กลัวหรอก ยังไงก็มั่นคงอยู่แล้ว จะเจ็บเท้า <laughs> อ๋อนี่ใบมันจบกันตรงนี้นะคะ สีเดียวกันเลยอะ แดงปือเลย ตรงสามเหลี่ยมนี้เป็นประเทศอะไรอ่ะ
ฝั่งนั้นก็เป็นประเทศลาว
อ๋อลาวเหรอเนี่ย
เออฝั่งแถวนั้นเป็นประเทศลาว
อนุบาลนะครับถ้าจะเดินสกายวอล์กต้อง
เนี่ยแหลมๆเนี่ยลาวเหรอ
เออ
มาติดต่อรองเท้าก่อนนะครับถ้าไม่เดินก็ไม่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเอารองเท้านะครับ
ว้ายดูสิคะเนี่ย
ถ้าจะเอาเด็กหรืออะไรเด็กอนุบาลนะครับต้องให้ผู้ปกครองหรือผู้ติดตามมานะครับ
อันนั้นเป็นประเทศลาวนะคะเนี่ย อันนี้เป็นประเทศไทย <laughs> ห่างกันสามวา
ติดต่อรองเท้าก่อนก่อนเข้าสกายวอล์กนะครับเพราะว่าข้างในเป็นพื้นกระจกนะครับ
<laughs> ห่างกันสามวาเอง ตายละนี่นี่ประเทศไทย
เช็ดตัวเราเอง มันหกล้มนะครับ
อันนี้ประเทศลาว
เด็กมันดื้อนะครับเด็กน้อยมันดื้อต้องใส่รองเท้ากัน
<laughs> นี่นี่ตรงนี้แหลมๆนี่ค่ะ อ๋อ
ลื่น
ตายอยู่ใกล้ๆกันแค่นี้
หรืออุบัติเหตุได้ทุกเมื่อนะครับถ้าจะเอาเดินสกายวอล์ก
น่าจะเป็นประเทศเดียวกันเนาะ
ถ้าขึ้นมาแล้วแต่ถ่ายรูปก็ไม่ต้องมาเอารองเท้านะครับให้เด็กไหว้พระแล้วก็
อื
ถ่ายรูปหน้าสกายวอล์กได้อยู่นะครับ
ม
ถ้าจะเดินนะครับเราซื้อครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็มาเบียดกันก็ได้ครับมาจากโรงเรียนเดียวกันนะครับต้องนั่งรอกันก่อน มีกี่คนก็เอาครึ่งหนึ่งมาสามสิบเอาสิบห้าคู่รอบนี้เอาไปแค่นี้ก่อนก็ยังได้นะครับหมุนเวียนกันเป็น รอบๆไปนะครับ
โอ้ต้นดูผ่านหน้าไปทางประเทศลาว
รองเท้าได้มาแล้วรองเท้าก็ไม่ต้องถอดนะครับสวมทับเข้าไปเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาได้หมดแล้วก็ ถ้าผู้ปกครองหรือผู้
อืม
นำมานะครับ
มองดูนะคะกระจก
ประคองไปด้วยรถเตือนไปด้วยนะครับเดี๋ยวมันดื้อนะครับ
กระจกกระจก <laughs> เสียวกันเดินกระจก
มันไปทุบกระจกมันก็จะโลดเต้นอยู่ข้างในตกลงได้
<laughs> พอเป็นกระจกแล้วเสียว พอไม่เป็นกระจกแล้วเสียว ตอนเป็นตอนเป็นเหล็กไม่เสียว อืม สวยมากเลยอ่ะ
ฟิวมากเลยอ่ะ
เสียวมาก
คือตอนนี้ก้าวขาไม่ได้ไง
<laughs> เสียวเลย
ถ้ามันมองเดินไม่คิดอะไรอ่ะเดินได้เนี่ยถ้าเดินไม่คิดอะไรไม่ต้องมองข้างล่างอ่ะ
<laughs> ว้ายพอเป็นกระจกแล้วเสียวเลยอ่ะ <laughs> เสียวอ่ะ <laughs> เสียว
ทุกตัวทุกตัว
<laughs> มองกระจกข้างล่างเสียวอ่ะ เฮ้ยขนลุกเลย
เร็วรถ
เมื่อเป็นกระจกข้างล่างเลย อืมถ้าไม่มองข้างล่างไม่เป็นไร อืม
อ้วนต้องมองอ้วนต้องมองข้างล่างอ้วนเดินธรรมดาเลยอ่ะ
บอกตรงๆนะเนี่ยมันไม่มองไม่ได้เลยมันต้องมองข้างล่างด้วย
ถุงหิ้วนะครับอยู่บนเก้าอี้สีชมพู
คือมองไปข้างล่างมองข้างล่าง
เพิ่งรู้นะคะเนี่ยแม่น้ำเหืองมาบรรจบแม่น้ำโขงอยู่ตรงนี้เอง
ตรงนั้นข้างหน้านะครับได้ออกมานะครับใส่รองเท้ากลับบ้าน
ทำงานตึกสูงก็เปล่าไม่อยากขึ้นไปดู
ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
อื
ตึก
เป็นของมาในหน้าหนาวก็จะ
มสวยไหมคะ
เหมือน
เป็นแบบนี้นะครับหรือว่าจะมาบริการในวัน
ใช่ไหม
ในวันนั้นก็ได้นะครับ
วิวสวยมาก ประเทศลาว พอข้ามน้ำมาตรงนี้ก็เป็นประเทศไทย โอ้ยอะไรกัน ใกล้กันขนาดนี้ ประเทศลาวกับประเทศไทย ห่างกันสามวา มาเป็นประเทศเดียวกันซะเถอะ ประเทศลาวเอ๋ย อันนู้นก็ประเทศลาวเหรอ
เออ
อ๋อ
ตั้งแต่ฝั่งแหลมแม่น้ำเล็กๆลงไปแม่น้ำเหลืองเป็นลาวหมดเลย
เป็นลาวทางนู้นเป็นลาว อ๋อ
ไปเลยจ้ะตามสบายเลยจ้ะที่ใช้กล้องหน้ามันไม่นั่น
อ่าแม่ลูกแม่เขียด ยายมัจฉา ยายวันนา พี่ลี น้องไอซ์ มาเดินสกายวอล์ก ที่เชียงคานนะจ๊ะ เคยเห็นแต่เมืองจีน <laughs> เสียว มาเห็นเมืองไทยแล้ว <laughs> มันเป็นกระจกมันเสียวอ่ะ มันเป็นกระจกแล้วมันเสียว <laughs> ไม่กล้ามองลงไปข้างล่างเลยอ่ะ <laughs> ถ้ามองไปข้างหน้าไม่เป็นไรไม่เสียว ถ้ามองลงไปข้างล่างมันเสียว มันเป็นกระจกอ่ะ มันเหมือนจะวิวลงไปอย่างเงี้ย <laughs> นี่นะคะ ประเทศไทยทันสมัยแล้วนะคะ มีสกายวอล์กเดินนะคะ ริมฝั่งโขงค่ะ ที่เชียงคานนะคะ สวยค่ะ ทันสมัย
โอ้ยเด็กน้อยกล้าเดินไหม
ทันสมัยมากเลย ถ้าวันไหนฝนตกเขาจะหยุดนะคะ ถ้าฝนไม่ตกก็จะมีรถขึ้นมาส่งนะคะ เราจะจอดรถไว้ด้านล่างนะคะ แล้วจะมีรถทางอบต.บริการขึ้นมานะคะ คนละยี่สิบบาทนะคะ ขึ้น แล้วก็ลงรวมกันเรียบร้อยนะคะ ยี่สิบบาท ถือว่าเป็นการบริการที่ถูกมากนะคะ เราเอารถเราจอดไว้ข้างล่าง แล้วก็ขี่รถอบต.ขึ้นมาข้างบนนะคะ มันจะมีเจ้าหน้าที่ พามานะคะ อืม ทันสมัยมากเลยอ่ะ อืม
เดินไปเลยอยู่ที่แค่กลาง
นู่นเสียว <laughs> เดินได้ค่ะ แต่อย่ามองกระจก มองเรียบ เดินเรียบฝั่งโขงนะคะ ท่าทรายของประเทศไทย ของประเทศลาวนะคะ ของประเทศไทยก็เยอะนะคะ แถวนี้เขาทำทรายกัน ทำทรายดูดทรายขึ้นมาเยอะ อืม ประเทศลาว โอ้มีแต่ภูเขาเหมือนกันเลย ทางเราก็ภูเขาเยอะแถวนี้ วันนี้คนน้อยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวัน คนก็เลยคิดว่าถ้าวันนี้ฝนตกก็จะไม่ได้ขึ้นมาชม วันนี้คนก็เลยไม่มากันนะคะ แต่พอดีโชคดีวันนี้ฝนไม่ตก แต่ตอนเช้าก็ตกนะคะ แต่เราโชคดีเพราะตอนนี้มาแดดออก
ค่อยดูค่อย
ก็เลย ได้มาเที่ยวแบบสบายๆโอเค
เด็กน้อยดึงฉันเร็วอ่ะ
นะคะเนี่ย
เอาเหรอ เออหนูไปถ่ายรูปภาพก่อนลูก เด็กน้อยดึงฉันเร็วฉันก็ต้องไปเร็วสิ
จะไล่ให้เจริญ
<laughs>
กล้องเรามันเนี่ยเดี๋ยว
เสียว
ก็เลื่อนรอบเกาะรั้วไปสิ
ตอนบุได้เข้าทัวร์แบบเที่ยวอ่ะ พอดี
เลื่อนรอบเกาะรั้วไปเอาเอาตั้งลายตั้งนะ
ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอ๊ะไม่เดี๋ยว
ห้าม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 ขยื่นเลยไม่งั้นคนดูแต่บรรยากาศ
เดี๋ยว อ้าว
ตรงนี้เป็นสกายวอล์กเมืองเลยนะคะ
กลัวหรอคะเด็กน้อยกับย่านกลัวนะลูกนะอันนี้บ้านอะไรเนี่ย
สร้างขึ้นใหม่ยังไม่ได้เปิดใช้เป็นทางการนะคะ แต่ว่าคนที่อยู่ใกล้ๆก็มาเที่ยวกันได้แล้วนะคะ
เห็นไหมสวยจะตาย
ดูสิ
เวลาฝนตกห้ามมานะคะ
เห็นหรือยัง
จะไม่มีรถขึ้น
ประเทศลาวอยู่ฝั่งโน้นเห็นหรือยัง
เขาจะบริการเฉพาะวันที่ฝนไม่ตกนะคะ เวลามาก็อย่าลืมนะคะว่า
มองไม่ต้องไม่ต้องกลัวมองไปข้างล่างนู่นนุ่นมองดูวิวหนูนักเรียนสวยจะตาย
เราจะต้องเอารถไปข้างล่างแล้วก็จะมีรถ บริการเราขึ้นมา คนละยี่สิบบาท
มาดูนกก่อน
กลัวทำไม
ไปกลับนะคะ
ดูนกก่อนสวยไหม
แล้วเขาจะให้เราซื้อรองเท้าแบบนี้ด้วยนะคะ
วิวสวยมากเลยนี่นิว
คู่ละสามสิบบาท
เออนี่นิวสันเอ็นเน่ไหม
แต่เด็กก็ร้อนจังเนาะ
เขาจะไม่ให้ใส่รองเท้าเราเข้ามานะคะเพราะกลัวกระจกเป็นรอยค่ะ
สโน โอ้โห ตัดไปมุมนั้นตัด
เนี่ยเราก็จะใส่รองเท้าแบบนี้
เชี่ยอกหักได้ครับไม่มีรองรับกูเลยนะ
บางคนที่กลัวความสูงนะคะ
กลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อย่ามองลงไปข้างล่างนะคะ
เดี๋ยวมอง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 ข้างบน
ก็มา
มันเสียว
ก็มา คุณครูก็มาลูกคุณครูก็มาไม่ต้องกลัวสโนสโนมอง
แล้วก็กระจก นี่นี่หน้านี่จะเสียว
อ่ามองเลยหนึ่งสอง ยอดเชิดเชิดเชิดไป
วันนี้อากาศร้อนไป
ไปเปลี่ยนคนอื่นมาแบบนี้
ที่ประเทศลาว
เห็นไหมก็เรียบร้อยละไม่เห็นน่ากลัวเลย
มาสโนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเงยหน้าขึ้นหนูอ่ะ
เดินเลยสโนเดินเดิน
ภูเขาประเทศ
เงยหน้า
เลย
ลาวเยอะมากเลย
ขึ้นเงยหน้าขึ้น
เงยหน้าขึ้น
กลับแล้วจะกลับแล้ว
สลับซับซ้อน ประเทศลาวตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เมืองอะไรน่ะ
เมืองหมอแขวงชัยบุรีชัยบุรี เมืองหมอแขวงชัยบุรี
อ๋อ เมืองหมอแขวงชัยบุรี ชัยบุรี
แต่เป็นหมู่บ้าน ตัวเมืองจะอยู่ตรงข้ามกับอำเภอเชียงคาน
อ๋อ
นี่เป็นหมู่บ้าน
แต่แถวนี้ก็มีไฟฟ้าใช้เนาะประเทศลาวเนี่ย
มีหมดแหละ
เห็นเสาไฟฟ้าอยู่ ถึงจะเป็นบ้านนอกแต่ก็มีไฟฟ้าใช้
เออเออเอออย่าปีนอย่าปีนอย่าปีน ไม่เห็นน่ากลัวไม่มองข้างล่าง
ไม่มองข้างล่างไม่เป็นไร
ไม่มองข้างล่างไม่เป็นไร
มันจะเฉยๆถ้ามองข้างล่างนะมันจะวิววิวไงก็ไม่รู้ โอเค
ถ้าน้ำเป็นสีขาวหน้าสวยไม่ดูทรายไหม
ขอบคุณนะคะคลิปนี้ขอฝากแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
พีให้พีเข้า
<laughs>